ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนคำเพิ่มพิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 โดยจัดการสอนแบบสหศึกษา และได้อาศัยอาคารเรียนของโรงเรียนเขื่อนน้ำพุง เป็นที่ทำการสอนชั่วคราว มีนักเรียนจำนวน 30 คน โดยมีนายพิชิตสารสุขเป็นครูใหญ่คนแรก และได้รับอนุมัติให้ตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาสายสามัญในชื่อ โรงเรียนคำเพิ่มพิทยา ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 668 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 43 คน โรงเรียนมีพันธกิจและเป้าหมายที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาโดย นางสาวรัชดาพรผิวเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวภัคประภาสุพัฒนานนท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงาน บริหารจัดการงานทั้ง 5 กลุ่มงาน ดังนี้ นางสาวแรมจันทร์พรมปากดี หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นายพานุพงษ์ทิพย์สุวรรณ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นายพันทิพย์เหล่าหาโคตร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นายสุคนภูชำนิ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานแผนและงบประมาณ และนายสถาพรไตรพิษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ดวงประทีปรองรับด้วยดอกบัว ดวงประทีปหมายถึงแสงสว่างแห่งชีวิต ดอกบัวหมายถึงความดีงาม สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินเหลือง สีน้ำเงินหมายถึงความเข้มแข็ง ความกล้าหาญและความเสียสละ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความร่มเย็นเป็นสุข คติพจน์ สามัคคี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนมีอัตลักษณ์คือ มีวินัยใฝ่เรียนรู้ โรงเรียนคำเพิ่มพิทยา มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดการเรียนการสอนโดยให้ผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ โดยจัดแผนการเรียนจำนวน 2 แผนการเรียน ดังนี้ 1. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 2. แผนการเรียนภาษาสังคมศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะเทียบเคียงมาตรฐานสากล มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนคำเพิ่มพิทยา บริหารจัดการศึกษาด้วยระบบคุณภาพ เสริมสร้างการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เทียบเคียงมาตรฐานสากล เพื่อให้เป็นแนวทางให้บุคลากรของโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน มุ่งให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นรอบด้าน ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ตามรูปแบบนวัตกรรม KPP Act Model อันได้แก่ K Knowledge นำความรู้ความสามารถที่ได้จากการพัฒนามาต่อยอดและเผยแพร่สู่ชุมชน P Participation มีภาคีเครือข่ายให้ความร่วมมือทุกภาคส่วน P Preserve the Environment อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล A Accomplishment มุ่งสู่ความสำเร็จ C Creative ก่อเกิดความคิดสร้างสรรค์ T Teamwork ทำงานเป็นทีมเพื่อองค์กรและชุมชน โดยมีการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน เพื่อช่วยกำหนดกรอบในการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานและมีคุณภาพ ผลการดำเนินงานที่เกิดกับผู้เรียนมาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียนอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ผู้เรียนสามารถอ่านและเขียนได้อย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์การอ่านและเขียน สื่อสารได้อย่างเหมาะสมตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษได้ มีความสามารถด้านการคิดคำนวณ ความสามารถในการคิด จำแนกแยกแยะ ใคร่ครวญไตร่ตรอง พิจารณาอย่างรอบคอบ โดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ มีการอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล ผ่านการทำโครงงานในรายวิชาต่างๆ และกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชา และมีการจัดการเรียนการสอนรายวิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระ หรือ IS ผู้เรียนมีความสามารถในการรวบรวมความรู้ได้ทั้งด้วยตัวเองและการทำงานเป็นทีม เชื่อมโยงองค์ความรู้และประสบการณ์มาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ โครงงาน ชิ้นงาน ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง มีทักษะพื้นฐานในการจัดการพร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น การทำงาน หรืองานอาชีพ ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีค่านิยม และจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนด โดยโรงเรียนได้จัดอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในชั่วโมงสุดท้ายของวันจันทร์ในแต่ละสัปดาห์ เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำรงชีวิตประจำวัน ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าของความเป็นไทย โดยมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณี และภูมิปัญญาไทย จากโครงการที่จัดขึ้นในวันสำคัญต่างๆ ผู้เรียนยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคล ในด้าน เพศ วัย เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ประเพณี ผู้เรียนสามารถร่วมกันทำกิจกรรมได้อย่างมีความสุข เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมโอเพ่นเฮาส์ กิจกรรมสำคัญร่วมกับชุมชน ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม แสดงออกอย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุข โดยผู้เรียนได้รับการตรวจสุขภาพจากงานอนามัยของโรงเรียน มีการอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาภายใน ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและมีจิตสาธารณะ โดยการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำ ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย อำเภอภูพาน มาตรฐานที่ 2 กระบวนการการบริหารและการจัดการอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนได้จัดการศึกษาและดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรโรงเรียนคำเพิ่มพิทยา ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2566 ให้สอดคล้องกับความต้องการของโลกยุคปัจจุบัน และบริบทสถานศึกษา โดยประเมินความพึงพอใจการใช้หลักสูตรทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการสำรวจความต้องการของผู้เรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ โรงเรียนใช้กระบวนการบริหารด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OPEC QA ในการบริหารจัดการ โรงเรียนใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ระบบ kppmistu.net ในการบันทึกเวลามาเรียนของนักเรียน และดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูได้นำสื่อเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ การลงมือปฏิบัติจริง และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมการนิเทศ ติดตาม โดยคณะผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ และนำผลการนิเทศมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้ข้อมูลสะท้อนกลับแก่ครูผู้สอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพสูงขึ้น ในการจัดการเรียนการสอนของครู มีการกำหนดเป้าหมาย คุณภาพผู้เรียนครบทุกด้าน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ออกแบบและจัดการเรียนรู้ ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ โดยมีการใช้สื่อและเทคโนโลยี มีความเหมาะสมกับบริบท และนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการการจัดการเรียนการสอน มีการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาการเรียนรู้ อีกทั้งแก้ไขและช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน และชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ทั้งนี้ครูยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน ส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนคำเพิ่มพิทยา ที่มีทิศทางและมีจุดมุ่งหมายไปในทางเดียวกัน กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติ ให้เป็นบุคคลคุณภาพ มีความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกที่ดี ในการเป็นพลเมืองไทยและพลโลก สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างสูงสุด อันจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของเรา โรงเรียนคำเพิ่มพิทยา